อย่ายอมแพ้ ชีวิตมันไม่ได้ง่ายเสมอไป บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า บางครั้งคุณอยากจะหยุดทำมัน แต่อย่ายอมแพ้ ทุกก้าวที่คุณเดินไปข้างหน้า มันคือการพัฒนา แม้อาจเป็นก้าวเล็กๆ เมื่อคุณล้ม จงลุกขึ้นสู้ ความล้มเหลวไม่ใช่อุปสรรค ความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือบทเรียน ความสำเร็จต้องใช้เวลาและความพยายาม มันไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนแน่นอน แต่ถ้าเราพยายามต่อไป คุณจะชนะมัน คุณจะไปถึงจุดมุ่งหมาย และแม้บางสิ่งจะยากลำบากในช่วงเวลา ที่เรากำลังทำมันอยู่ แต่จงจำไว้ว่า ทำไมคุณถึงเริ่มทำมัน ทำไมคุณถึงเริ่มทำสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นจงโฟกัสในความฝันของคุณ ไม่ใช่อุปสรรคที่อยู่ตรงหน้า ทุกการเดินทางไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบ มันอาจจะมีขวากหนามขวางกั้น แต่ทุกอุปสรรคมันจะทำให้เราเข้มแข็ง และเข้มแข็งขึ้น คุณจะเข้มแข็งกว่าที่คุณคิด คุณรู้ไหม คุณเก่งที่สุดแล้ว เมื่อคุณอยากยอมแพ้มัน ให้คิดว่าคุณเดินทางมาไกลแค่ไหนแล้ว จงก้าวต่อไป จงเชื่อมั่นในตัวเอง คิดในเชิงบวกและเข้มแข็ง ความฝันของคุณมันคุ้มค่าที่จะต่อสู้กับมันมาก อย่ายอมแพ้ ความสำเร็จอยู่ใกล้ๆคุณ อย่ายอมแพ้